ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบชุดเพลาข้อเหวี่ยงครับของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น Toyota อัลติส ตระกูล ZR ครับ 1ZR 2ZR 3ZR ก็ วิธีประกอบก็ง่ายๆครับก็อย่าลืมดูเช็คพวก แบริ่งหรือพวกชาร์ปครับถ้ามันสึกหรอก็เปลี่ยนนะครับตามไซส์ตามอะไร ถ้าเป็นพวกข้อเหวี่ยงถ้ามีการเจียมีอะไรก็ขอวัดไซส์แล้วก็ซื้อชุด ชาร์ปหรือแบริ่งให้มันตรงกับไซส์ของมัน หลังจากนั้นเราก็ใส่ ชุดชาร์ปเข้าไปนะครับตามชุดของมันเลยเรียง ถ้าเป็นของเก่าก็อย่าลืม mark ไว้ครับสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4เรียงกันมาครับ ให้เป็นระดับนี้โอเคครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับไม่มีน้ำมันนะครับแห้งนะครับ แต่เวลาประกอบต้องหยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มหยอดน้ำมันเลยนะครับน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย หยอดนิดเดียวพอ โอเค ไม่ต้องเอามือลูบนะครับหลังจากนั้นเรายกชุดข้อเหวี่ยง ไปเลยครับตัวนี้เป็น หลังเครื่องครับตัวหน้าเครื่อง ก็ชุดข้อเหวี่ยงก็น่าจะรู้เนาะตรงไหนท้ายเครื่องหน้าเครื่อง โอเคนะครับ วางเข้าไปแล้วก็ต่อไป เราใส่ ตัวนี้จะมีชาร์ปการุนนะครับหรือแบริ่งการุนของอัลติสดูโอจะมี ข้างล่างครับ2ตัวบางรุ่นจะมีข้างบนประกับข้างบนด้วยนะครับ4ตัวแต่นี้มี2ตัวก็วิธีประกอบให้หันไอตัวที่เป็นร่องน้ำมันครับออกด้านนอกอย่างนี้ครับด้านนอกไอ้ส่วนพื้นเรียบเอาประกบเข้าอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยใส่ เมื่อกี้ผมลืมใส่เอาใส่ก่อนนะครับยกออกก่อน เอ้ยมันมีสูบ3นะ โอ้ยอย่า ตั้งไว้ก่อน ตัวนี้นะครับ ตรงกลางครับ1 2 3ใส่เข้าไปเลยครับหันร่องน้ำมันออกมา ปึ๊บอย่างนี้ฮะประกบไว้เลย2ฝั่ง หล่นหล่น หล่น หลังจากที่เราวางชุดข้อเหวี่ยงลงไปนะครับต่อไปเราประกอบตรงกลางก่อนนะครับ ตรงที่มี แบริ่งการุนนะครับหรือชาร์ปการุนตัวที่3ก็ตัวนี้นะครับตัวที่3ก็ใส่ตัวชาร์ปตัว แบริ่งเหมือนเดิมครับก็ตามร่องมันครับ ถ้าอันไหนมันสึกหรอก็เปลี่ยนได้นะครับหลังจากนั้น ตรงนู้นหน้าเครื่องครับตรงนี้ท้ายเครื่องท้ายเครื่องในตัวนี้ ชุดใส่ไฟวินเนี่ยมีน็อต6ตัว6 7 8ตัวเนี่ยตรงนู้นหน้าเครื่องก็มันจะมีลูกศร ตรงกลางจะเป็นอันที่3นะครับตัวนี้จะมีเลข3ให้ลูกศรชี้ไปข้างหน้าเครื่องครับเราก็ ประกบเลยครับก่อนประกบก็หยอดน้ำมันเครื่องข้างบนนิดหน่อย โอเค โอ้ยน้ำมันเครื่องหกเลยเดี๋ยวต้องเทใส่ฝาแล้ว เอาประกบเลยครับ ทำความสะอาดดีๆนะฮะ อันที่3แล้วก็ออกด้านข้างอันที่2ทีนี้อะไรอันที่4อันที่5อันที่1โอเคตัวเลขก็จะเรียงกันนะครับ ใช้ค้อนยางตอกนะครับ แล้วก็น็อตหมุน เอามือหมุนก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ปีนเกลียว ไล่จากตรงกลาง